สวัสดีครับ วันนี้จะมาพิสูจน์สูตรคณิตศาสตร์ Heron's Formula นะครับ เป็นสูตรคณิตศาสตร์เพื่อหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ว่า เมื่อเราให้ข้อมูลของสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมา โดยเรามีความด้านของทุกด้านเนี่ย เป็นข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถามว่าพื้นที่จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตั้งชื่อตามชื่อนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อ Hero of Alexandria อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็เนื่องจากว่าพอดีว่าผมเห็นว่าผมเพิ่งทำโจทย์คณิตศาสตร์ข้อหนึ่งที่อาจจะต้องใช้ Heron's Formula นะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบจำสูตร ก็เลย ข้อนั้นผมก็เลยใช้วิธี พิสูจน์ไปเลยว่าพิสูจน์ยังไงนะครับในข้อนั้นโดยที่ไม่ได้ใช้สูตรนะครับ ถ้าใช้สูตรก็อาจจะง่ายกว่าเนาะแต่ว่าคือ สำหรับคนที่ไม่ชอบจำสูตรแบบผมแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสูตรที่จำได้ง่ายเหมือนกันนะ การที่จะจำไปก็อาจจะแบบไม่ได้เสียหายอะไรรู้ไว้ใช่ว่าครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ยังชอบการนำเสนอกระบวนการมากกว่านะครับ นอกจากนี้ก็คือช่วงนี้ยังมีหนังของจิบิเรื่องหนึ่งที่ชื่อThe Boy and the Heron นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคำว่า Heron เนี่ยก็ ในที่นี้เป็นชื่อคนนะครับ ไม่ได้แปลว่า นกกระยางอย่างที่ แปลนะครับ หรืออาจจะเป็นนกกระสาเนาะ ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สมมติว่าข้อมูลให้มาแค่ความยาวของแต่ละด้านเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยความยาวของด้านตรงข้ามมุม B คือยาว B เล็กหน่วยนะครับ ความยาวด้านตรงข้ามมุม A ใหญ่คือ A เล็กหน่วยนะครับ และก็ความยาวด้านตรงข้ามมุม C ใหญ่คือ C เล็กหน่วยนะครับ กลับไปพื้นฐานเบสิกเดิมก่อน ก่อนที่เราจะ หาพื้นที่ได้เนี่ย เราก็ต้องรู้ความยาวสูงกับความยาวฐานนะครับ ซึ่ง สมมติว่าในที่นี้ผมให้ตัว C เป็นตัวฐานนะครับ ผมก็เลยต้องลากเส้นลงมาตั้งฉากนะครับ ลากเส้นลงมาตั้งฉากตรงนี้เลยนะครับ สมมติว่าลากลงมาตั้งฉากที่จุด D นะครับ D ใหญ่ แล้วก็ผมสมมติตัวแปรขึ้นมาใหม่เนาะ ตัวแปรขึ้นมาใหม่เนี่ย คือโกเราต้องการหาค่าพื้นที่ที่ติดตัวแปรที่โจทย์กำหนดให้มาคือ ABC นะครับ ดังนั้นตัวแปรที่เราตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ย เราต้องพยายามกำจัดตัวแปรนั้นทิ้งไปนะครับ ก็ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นตัวแปร h ขึ้นมานะครับ ดังนั้นพื้นที่เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ1/2 คูณกับสูงคือ h นะครับ คูณกับฐานคือ c นั่นเองนะครับ ดังนั้นโกตอนนี้คือเรามีตัวแปร c เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องหาตัวแปร h ออกมาว่าเฮ้ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ การที่จะหาตัวแปร h ได้นะครับ จุดร่วมก็คือเรามีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด รูปย่อยเนี่ยเป็น2รูปนะครับ เพราะว่าเราลากลงมาตั้งฉากเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นด้านนี้ก็ต้องตั้งฉากด้วยเนาะ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ว่าเอ้ยเมื่อใช้พีทาโกรัสเนี่ยตัว s กำลังสองบวกความยาวตรงนี้กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ b กำลังสองนะครับ แล้วก็ตัว h กำลังสองบวกกับด้านนี้กำลังสองเนี่ย ก็จะมีค่าเป็น a กำลังสองด้วยพีทาโกรัสนั่นเองนะครับ แต่ว่า เฮ้ยเราไม่รู้ความยาวตรงนี้นี่นะ เราก็ต้องสมมติตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะสมมติเป็นตัวแปร x ออกมานะครับ ให้ความยาว AD เป็น x นะครับ จะได้ว่าความยาวของBD เนี่ยก็จะยาวเท่ากับ c ลบ x หน่วยนั่นเอง เพราะว่าความยาวของ AB เนี่ยเป็น c นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อใช้พีทาโกรัสออกมาแล้วเนี่ยเพื่อหา ตัวแปร h นะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงเนาะ โกก็คือจะหาตัวแปร h นะครับ อ่ะงั้นก็มาเริ่มกันนะครับ ดังนั้นไอตัวแปร h กำลังสองเนี่ย ด้วยพีทาโกรัสนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับb กำลังสองลบกับ x กำลังสองนั่นเองครับ เพราะว่าถ้ามองเป็นพีทาโกรัสเนี่ยก็คือตัว x กำลังสองบวก h กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ b กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นตัว h กำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับตัว b กำลังสองลบ x กำลังสองนั่นเองครับทำนองเดียวกันครับ เมื่อใช้พีทาโกรัสโดยที่สังเกตรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก CDB นะครับ ก็จะกลายเป็นตัว h กำลังสองบวก c ลบ x กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองนะครับ ดังนั้นด้านของ h กำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับตัว a กำลังสองลบกับ c ลบ x ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองครับณตอนนี้เนี่ยเราอาจจะหาตัวแปร h ยังไม่ได้เนาะ การจะหาตัวแปร h ให้ได้เนี่ย ก็ต้องฝ่าด่านหาตัวแปร x ให้ได้ก่อนนะครับณตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เรามีตัวแปร a b c ที่เกี่ยวข้องกันตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังหาตัวแปร x ออกมาไม่ได้นะครับ เมื่อหา x ออกมาได้แล้วเนี่ยทีหลังเนี่ยเมื่อแก้สมการได้แล้ว เราก็จะมาหาตัวแปร h กันนะครับ มุมมองเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวแปรที่เรายังไม่รู้คือตัวแปร h กับตัวแปร x นั่นเอง ส่วนตัวแปรที่เหมือนเรารู้อยู่แล้ว และโจทย์ให้มาอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็น BAC นะครับ ดังนั้นสมมุติว่าผมจับคู่แค่ตัวสมการนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว หาค่าตัวแปร x ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็จะจับคู่ตัว สมการคู่นี้ออกมานะครับ ก็จะค่อยๆย้ายข้างไปเลยแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะย้ายข้างตัวแปร c ลบ x ทั้งหมดกำลังสองไปฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อย้ายข้างไปปุ๊บตัวลบเนี่ยย้ายข้างไปฝั่งซ้ายจะกลายเป็นบวกนั่นเอง กลายเป็น c ลบ x ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบ x กำลังสองนะครับ จะมีค่าเท่ากับตัว a กำลังสองลบ b กำลังสองนั่นเองครับ เกิดจากการที่ตัว b กำลังสองเนี่ยย้ายข้างไปฝั่งขวา เหมือนเป็นการลบ b กำลังสองทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ จะกลายเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองนั่นเองครับ ฝั่งซ้าย b กำลังสองก็จะหายไปเพราะถูกลบไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เรื่อง ผลต่างกำลังสองมาช่วยนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นตัว c ลบ x ทั้งหมดกำลังสอง ลบ x กำลังสองเนี่ยก็จะใช้ผลต่างกำลังสองคือเป็น a x กำลังสองลบ y กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ x บวก y คูณ x ลบ y เนาะ เพื่ออาจจะง่ายกว่าการกระจายมาตรงๆนะครับ ใช้เรื่องผลต่างกำลังสองมาช่วยก็จะกลายเป็น c ลบ x ครับแล้วก็บวกกับ x คูณกับc ลบ x แล้วก็ลบ x นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสอง ลบ b กำลังสองครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตัว c ลบ x บวกกับ x นะครับ ลบ x กับบวก x ก็จะตัดไป ฝั่งซ้ายก็จะเหลือเป็นตัวแปร c กับคูณกับ c ลบ 2x นะครับ เพราะว่าลบ x บวกกับลบ x เป็นลบ 2x นั่นเองครับ จึงกลายเป็นตัว พจน์นี้เป็น c ลบ 2x นะครับ เอาพจน์นี้ลงมาเลย ส่วนตัว c เนี่ยผมจะย้ายไปหารฝั่งขวาเลยนะครับ จะกลายเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองทั้งหมดหารด้วย c ครับ ทีนี้ผมจะย้ายตัว c ไปลบฝั่งขวานะครับ จะกลายเป็น ลบ 2x มีค่าเท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสอง ส่วนด้วย c นะครับ แล้วก็ลบ c นะครับ ก็ใช้คอรนอมาช่วยนะครับ ผลนี้ก็จะกลายเป็นคูณ c ทั้งหมดทั้งล่างเนาะ จะกลายเป็น c กำลังสองหารด้วย c นะครับ เมื่อตัวฐานเหมือนกันแล้วนะครับ ผมก็ยุบตัวฐานให้เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวส่วนให้เหมือนกันนั่นเองครับ ก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสอง ลบ c กำลังสองทั้งหมดหารด้วย c นะครับ จากนั้นผมก็จะหารด้วยลบ2ทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ ก็จะจัดรูปใหม่นิดนึงให้ติดลบมันหายไปน้อยลงนิดนึงนะครับ ก็จึง x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ตัว b กำลังสอง บวก c กำลังสองครับ แล้วก็ลบ a กำลังสอง ทั้งหมดหารด้วย 2c นั่นเองครับ เรียบร้อยครับ เมื่อเราได้ตัวแปร x ออกมาเรียบร้อยว่ามีค่าเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ต่อนะครับ ก็เลยนำตัวแปร x ตัวนี้ครับไปแทนค่าในสักตัวแปรหนึ่งก็เดี๋ยวผมเอาไปแทนในตัวแปรนี้แล้วกันนะครับ ตัว b กำลังสองลบ x กำลังสองนั่นเองครับ ก็เราอาจจะกระจายกำลังสองลงไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เรื่องผลต่างกำลังสองมาช่วยก็ได้เช่นกัน ผมจะใช้เรื่องผลต่างกำลังสองนะครับ มันก็จะกลายเป็นตัว b นะครับ ลบ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ a กำลังสองครับ หารด้วย 2c ครับ พจน์หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกพจน์หนึ่งคือเหมือนเป็นพจน์ซ้ายบวกเหมือนเป็นพจน์ซ้ายเลยครับ แต่ว่าเอามาบวกกันเนาะ ก็มองเหมือนแบบm กำลังสองลบ n กำลังสองมีค่าเท่ากับ m ลบ n นะครับ คูณกับ m บวก n นั่นเองครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็จะค่อยๆจัดรูปออกมานะครับ โดยสังเกตวงเล็บแรกนี้ก่อนนะครับ ตัววงเล็บแรกเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ทำคอรนอให้เหมือนกันก่อนเนาะคอรนอของตัวนี้ก็จะเป็น 2c นะครับ ก็จะคูณ 2c ทั้งบนทั้งล่างของตัว b นะครับ จะกลายเป็น 2bc นะครับหารด้วย 2c เมื่อตัวส่วนเหมือนกันแล้วนะครับ ก็จะยุบรวมตัวเศษไว้ด้วยกันครับ ก็จะกลายเป็น 2bc ครับ แล้วก็กระจายติดลบเข้าไปจะกลายเป็นลบ b กำลังสอง ลบ c กำลังสองครับ กระจายติดลบเจอลบ a กำลังสองก็จะกลายเป็นบวก a กำลังสองครับ ทั้งหมดหารด้วย 2c อันนี้คือพจน์วงเล็บแรกก่อนนะครับวงเล็บใหญ่แรก ส่วน วงเล็บใหญ่ด้านหลังนะครับก็เหมือนกันครับครนคือ 2c ครับก็คือเป็น 2bc หารด้วย 2c นั่นเองครับ จึงกลายเป็นตัว 2bc บวก b กำลังสอง บวก c กำลังสองครับแล้วก็ลบกับ a กำลังสอง ทั้งหมดหารด้วย 2c ครับ จะเห็นว่าเมื่อเราจัดรูปมาถึงจุดนี้เราอาจจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นบางอย่างแล้วนะครับก็คือตัวพจน์นี้มันคือเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะครับมันก็คือเป็น b บวก c ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง ทำนองเดียวกันครับ สำหรับพจน์นี้ก็จะมีความเป็นกำลังสองสมบูรณ์อยู่บ้างนะครับเมื่อดึงติดลบออกมาปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นลบ b กำลังสอง บวก c กำลังสองครับ แล้วก็ลบ 2bc ครับ อันนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์เช่นกันนะครับมันก็คือเป็นลบของ b ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เมื่อเขียนใหม่ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยครับ ได้ทั้งพจน์แรกแล้วก็พจน์หลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีความเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วนะครับก็จะมีความเป็นผลต่างกำลังสองด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวจะแยกออกมาเป็นผลต่างกำลังสองมาให้ดูกันนะครับ แยกออกมาด้านบน จะกลายเป็นเท่ากับ a ลบ b บวก c นะครับก็คือผมกระจายติดลบเข้าไปเป็นมันคือพจน์เป็น a ลบกับ b ลบ c พจน์หนึ่งนะครับ แล้วก็พจน์ของ a บวกกับ b ลบ c พจน์หนึ่งนะครับ ก็กระจายติดลบเข้าไปตรงนี้ก็จะกลายเป็น a ลบ b แล้วก็ลบ c เจอกับติดลบก็จะกลายเป็นบวก c เป็นพจน์นี้นะครับ ส่วนพจน์นี้ก็จะกลายเป็นเหลือเป็น a บวก b ลบ c นั่นเองส่วนพจน์ด้านหลังนี้ครับ มันจะกลายเป็น b บวก c บวก a พจน์หนึ่ง แล้วก็ a พจน์หนึ่งก็คือกลายเป็น b บวก c ลบ a นั่นเองครับ แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย 2c คูณ 2c ก็คือกลายเป็น 4c กำลังสองนั่นเองก็จะมายุบคูณกัน ไปเลยนะครับ กลายเป็น 4c กำลังสองครับ จากตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เริ่มฝันๆแล้วนะครับผมจะสมมติว่าให้ตัวแปร s เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ a บวก b บวก c ส่วน2นะครับหรือก็คือ ตัวแปร 2s คือ a บวก b บวก c นะครับ มันไม่ใช่ฝันธรรมดานะครับแต่ว่ามันเป็นฝันที่มีประโยชน์เพื่อจัดรูปให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ มันก็จะเปลี่ยนตัวแปรยุบเหลือตัวแปรไปได้เยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัว a ลบ b บวก c เนี่ยก็จะถูกยุบกลายเป็น 2s ลบ 2b ครับ ตัว a บวก b ลบ c จะกลายเป็น 2s ลบ 2c ครับ ส่วน a บวก b บวก c ก็คือเป็น 2s นะครับ และสุดท้ายตัว b บวก c ลบ a เนี่ยมันก็จะกลายเป็น 2s ลบ 2a ครับ น่าจะง่ายขึ้นอีกระดับนะครับ จึงมีค่าเท่ากับตัว ดึงตัวแปรร่วม2ออกมานะครับก็จะมี2ทั้งหมดตัว1ตัว2ตัว3ตัวแล้วก็4ตัวนะครับเป็น2กำลัง4นั่นเอง แล้วก็คูณกับ s ลบ b นะครับเพราะว่าดึง2มาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็คูณกับ s ลบ c คูณกับ s แล้วก็คูณกับ s ลบ a เท่ากับ 4c กำลัง2นะครับ ตัว 4 กับตัว2กำลัง4คือ16เนี่ยก็จะตัดกันไปได้บ้างเล็กน้อย กลายเป็น4ตัดกับ16กลายเป็น4นะครับ เพราะฉะนั้น ลำดับถัดไปเนี่ย เราก็จะนำตัวแปร h ไปแทนค่านะครับ จากตรงนี้ก็จะไปแทนค่าแล้วนะครับ ก็ตัว h กำลัง2มีค่าเป็นเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรนี้การจะหาตัวแปร h ได้เนี่ยก็ต้องใส่ square root เข้าไปนะครับเพื่อหาเป็นตัวแปร h เนาะ ดังนั้นตัวแปรตัวพื้นที่เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ1/2ครับ แล้วก็คูณ c แล้วก็คูณกับสูง ซึ่งสูงที่ว่าเนี่ยก็คือเป็น square root c ครับคูณกับ s คูณกับ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c นะครับเริ่มเห็นความเป็นจริงบางอย่างแล้วนะครับแล้วก็หาด้วยตัวแปร c กำลัง2นะครับ ก็แยก square root ทั้งบนทั้งล่างก็ได้เนาะกลายเป็น square root อันนี้นะครับแล้วก็ square root อันนี้เนาะก็ตัว square root c กำลัง2ตรงนี้ก็จะตัดกับตัว c ไปได้นะครับ เพราะว่าsquare root c กำลัง2ก็คือเป็น c นั่นเอง คือ absolute c นั่นแหละแต่ว่า c มันคือจำนวนจริงบวกในที่นี้เนาะที่เราตั้งโจทย์เพราะฉะนั้นตัวแปรตรงนี้ก็จะตัดไปได้ครับ ทำนองเดียวกันครับตัว square root ด้านบน ตัว square root 4ครับมันสามารถแยกออกมากลายเป็น2ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น2คูณ1/2ก็จะตัดไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ก็จะมีค่าเท่ากับ square root s ครับคูณ s ลบ a คูณ s ลบ b คูณ s ลบ c นะครับ โดยที่ตัวแปร s เนี่ยมีค่าเท่ากับ a บวก b บวก c ทั้งหมดหารด้วย2นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการพิสูจน์นะครับ ก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างเปลืองนิดนึงเนาะ ก็ สำหรับการพิสูจน์วันนี้ก็เท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียจากการคิดโดยที่ไม่ต้องพึ่ง ความจำอะไรมากเกินไปใช้พื้นฐานที่เราเรียนแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ให้ได้นะครับ เริ่มจาก1บวก1เป็น2นำไปสู่การเปิดโลกคณิตศาสตร์ต่างๆมากมายครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ